ฝนตกทุกวันเลย สวัสดีครับ วันนี้เสียงเริ่มดีขึ้นแล้ว <coughs> เริ่มปกติ ก็แดด แยงตามากตอนนี้
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวพิเศษสามชามเลยแล้วก็ธรรมดาหนึ่งนะครับเป็นพิเศษชามละ30
เนาะ อันนี้คืออะไร
แล้วก็น้ำเปล่า
ผมไปกดชวนใครขึ้นก็ไม่รู้ เขากดมาผมงง
แล้วก็แคบหมูเป็นถุงสั้นหรือว่าถุงยาวครับ
คือก็ยังเล่น TikTok ไม่ค่อยเป็นนะ
ถุงสั้นใช่ไหมครับโอเคครับถุงละ10 บาทครับทั้งหมด132 บาทครับ
แล้ว พี่เขาคือหมายถึงว่าเขากดเข้ามาใช่ไหม <laughs> แล้วอะไรอ่ะ โอ้ตอนเที่ยงคนมาดูเยอะจัง กินข้าวยัง อยากแก่แล้วมีความสุขแบบ พี่ฟอสจัง สวัสดีครับ ให้ทายผมกินอะไร พักกลางวันมาส่องได้เออ อุ้ยมีคนรู้ด้วยว่าผมกินก๋วยเตี๋ยว ใครสามารถกินเส้นได้ทุกวันบ้าง แต่ได้ยินเสียงผมชัดเนาะ โดดเรียนเลยเหรอลูก ถ้าอยากเล่น TikTok เก่งๆต้องเล่นยังไงอะ TikTok 101
อ๋อห้องน้ำเดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา
วันนี้วันเขาเปิดเด็กเปิดเทอมกันยังอ่ะ ฟอส จิมมี่ซีน่ารักไหมน่ารักมากครับ ฟอส can you speak English? No, I cannot. หนีปอปอก่อนนะ ไอจูจู้ใช่อะมันชื่ออะไรจูจู้ใช่ไหม ปกติกินหนมถ้วยก่อน ปกติกินหวานก่อนคาวหรือว่าคาวแล้วตบหวาน อู้ ของผมมาละ ผมครับ นี่อยากดูไหมผมกินอะไร เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู กลับกล้องยังไงวะ เดี๋ยวก่อนนะกดสลับกล้องทำไงอ่ะมันกดสลับกล้องได้ปะ กดสลับกล้องยังไงอ่ะ โอ้นี่ไง วุ้นเส้น เส้นใหญ่ตับลวกน้ำซุป เส้นเล็ก กินคนเดียวจ้า กินคนเดียวครับ กินเยอะปะ กินไปคุยไปแล้วกัน เกิดมายุคนี้ก็ดีเหมือนกันนะ อะไรอะไรก็สะดวกสบายไปหมด จริงๆถ้าออกจากหน้า TikTok ออกจากหน้า TikTok นี่ไลฟ์มันจะตัดปะ หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จริงผมเป็นคนกินเยอะมากนะ เยอะแบบเยอะมาก แต่ผมแบบระบบเผาผลาญดีอะ แล้วทุกคนกินข้าว น่าจะใกล้เสร็จแล้วมั้ง นี่กำลัง จิบน้ำจุดจุดซีโร่ ที่มีน้องรักเป็นพรีเซนเตอร์อยู่
เผ็ดน้อยใช่ไหมครับ อันนี้มีน้ำซุปครับ ชามละ5ชามแล้วก็ชามละ4ชามครับแล้วก็ชามละ 20 2ชามครับ
ชวนคุยหน่อยเร็ว เดี๋ยวจะหันมาตอบอันที่มองเห็น
น้องหมูชามละ60ครับแล้วก็หมู 20ครับ หมูสด1ถุงนะครับ
กินเสร็จไปไหนต่อล่ะครับ
ครับหมูสดถุงละ20
กินเสร็จก็
10 บาทเป็น40ครับแล้วก็มีน้ำเปล่า
เดี๋ยวแวะ
10 บาท
ร้านขายของชำแถวบ้านแป๊บหนึ่ง
ทั้งหมด409 บาทครับ
เม้นไหลไวมากจริง
ขอบคุณนะครับ
ผมจะตอบอันที่ผมหันมาเห็นนะ มี <coughs> เมื่อกี้เห็นไหม โอ้ กินเผ็ดแล้วสะอึก ตื่นเต้นกับ LL มากใกล้ละใกล้ละ ฝากทุกคนด้วยนะครับใครมา LL ก็มาเจอกันนะ พี่ชื่อไมค์ไหมครับไมค์ไม่ใช่ครับชื่อฟอส กดบัตรไม่ทันมี live streaming นะทุกคนยังมีขายอยู่เด้อ ก็มาเจอพวกเราได้22คนน้องๆทุกคนแบบ ตั้งใจมาก อยากเจอทุกคนละ แกมี เรามี2วันครับ พี่ฟอเจอโทรมาฟ้องยังเลย แต่ใกล้ละใกล้ละ หมดละหนึ่ง ไปกันต่อ เดี๋ยวลอง สั่ง2จานเล็กดูก่อนแล้วก็1จานใหญ่ถ้าไม่อิ่มค่อยสั่งเพิ่ม มีทีมเพลงไหมคะจริงๆมีครับ แต่ไม่บอก <laughs> อยากให้เดาไง ซ้อมเสร็จแล้วหรอไม่ครับ ซ้อมทุกวัน แต่ส่วนใหญ่พวกผมซ้อมมันตอนเย็น ฟอนนอนกี่โมงเมื่อคืนเหรอครับเมื่อคืนนอน เนสเซนะเที่ยงคืนครึ่ง โดยประมาณ ตื่น 7 โมงนะวันนี้แต่ว่า เล่นกับเฟยอะไรเงี้ยแล้วก็เผลอหลับไปตอนเที่ยง คนดู 3,600 แล้วเหรอเนี่ย ไหน มันจะเยอะกว่านี้ได้ไหมอยากรู้ว่าทำยังไงดี อยากเล่น TikTok เก่งๆต้องทำไง รีวิววิลเลียม น้องวิลเลียมน่ารัก หมายถึงว่า ผมชอบเสียงเขานะเสียงเขาจะแบบว่า พี่ฟอสอะไรเงี้ย เสียงเขาจะมีความแบบแอคโคในตัวเสียงเท่เป็นคนเป็นเด็กเสียงเท่20เองอะ อายุยังน้อยอยู่เลย น่าจะไปได้ไกลมากวิลเลียมหมายถึงว่าเริ่มต้นเป็นการน้องเริ่มต้นได้ดี ดีใจกับน้องมันน้องมันเก่ง นิสัยก็น่ารัก เฮ้ย 4,000 แล้วเหรอ ทำไมคนดูเยอะจัง เปิดบูธขายของเปล่าปีนี้เปิดครับผม เปิดขายของ มีของมาขายแน่นอนปีนี้ เป็นของใหม่ด้วย เป็นของน่ารักน่ารัก เฮ้ยปีนี้มี limited ด้วยนะของอ่ะ ไม่มีผลิตซ้ำทำมาไม่เยอะ แบบว่า มีน้อยจริง ขายเป็นเซ็ต4,400แล้ว นี่อยากเปิดกล้องแล้วเนี่ย เปิดกล้องเรื่องใหม่ You Are My Treasure เหรอ พอไหมพอไหมนี่รู้ทุกคนรู้ใช่ไหมเพลงนี้เขาแต่งให้ LL เลยนะ You Are My Treasure เป็น feel เหมือน เพลงประจำ LL อะ You Are My Treasure นี่ก็เพิ่งรู้เมื่อวาน ลุงกินกี่ถ้วยเหรอ ลุงกิน3ถ้วยจ้ะ2ถ้วยเล็ก1ถ้วยใหญ่ เหงื่อไม่ออกเลย เออแถวบ้านมัน เหมือนฝนเพิ่งตกไปอะครับ หมดละ ไปกันต่อ สวัสดี 4,500 คนที่เข้ามาดูด้วยครับ มาดูเด็กว่าง ยังใช้คำว่าตัวเองเป็นเด็กได้อยู่ไหมเนี่ย แต่พออยู่กับน้องมากๆหลายๆคนเนี้ยก็ทำให้เราเด็กลงนะ หมายถึงว่าเมื่อก่อนนะมีเพื่อนเป็นรุ่นพี่มาตลอดเลย กลายมาเป็น อุ๊ยอะไรอะ กลายมาเป็นรุ่นพี่ซะเองก็ น่ารักดิ <laughs> คุณเอ้ยเมื่อกี้เหมือนเด็กน้องปิงน่ารักไหมคะน้องปิงน่ารักครับ จริงรู้จักน้องปิงอยู่แล้วรู้จักอยู่นานมากแล้ว First impression แรกที่เจอน้องปิงนะ บอกสวัสดีครับผมชื่อปิงนะครับ รักพี่นะครับแล้วเดินมากอด <laughs> เอ๊ะไอเด็กคนนี้ แต่นานมากแล้ว3-4 ปีแล้ว วันนี้ออกกำลังกายยังเลยจ้ะ LL ปีนี้มีของขายนะครับ รีวิวบุ๊กสั้นๆหน่อยได้ไหมครับ ขยัน ขยัน ใส่ใจ แบตอ่อน แต่ผมว่ารู้สึกว่าช่วงนี้บุ๊ก มันโฟกัสเยอะขึ้นนะหมายถึงว่าถ้าเทียบกับที่ผ่านๆมา มันดูแบบจริงจังกับอะไรหลายๆอย่างเยอะขึ้นเยอะเลย จูเนียร์ จูเนียร์น่ารักนิสัยดี จูเนียร์ก็ เป็นคนเก่งอ่ะหมายถึงว่า ผมว่าจูเนียร์เป็นคนครบเครื่องอ่ะ หมายถึงว่าให้เล่นก็ทำได้ ให้ทำอะไรก็ทำได้แล้วทำได้ดีด้วย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะมันทำได้ดีหมดเลย ทุกอย่าง ไม่เคยเห็นมันทำอะไรได้ไม่ดีเลย ถ้า part เล่นมันก็เล่นสุด ทำงานมันก็ทำงานสุดอย่างนี้แล้วมันก็เอาจริงมันเป็นคนที่ให้คำปรึกษาได้ดี มากๆนะหลายๆอย่างจูเนียร์ ถึงมันจะแบบ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันเล่นมันนู่นอย่างนี้แต่ว่าพอเวลา part แบบ ซีเรียสอะมันเป็นคนที่แบบปรึกษาได้เลยอะ 1SF มีมวยไหม จูบุ๊กเหรอ ไม่แน่นะ เหี้ยเผ็ด เผ็ดมาก ก๋วยเตี๋ยวมันต้องเผ็ด ปากแดงเลย รีวิวของขายเหรอครับ ใส่แล้วเท่ใส่แล้วน่ารัก ใส่แล้ว วิบวับ <laughs> รีวิวพี่ฟอส พี่ฟอสเหรอ หาตัวจับยาก <laughs> แอบหัวหน้าดูเหรอ หรือเสียงล่ะ ของ LL ปีนี้ก็ ใส่แล้วเท่ ใส่แล้วแบบ วิบวับอะไรเงี้ย แต่ทำมาน้อยนะทุกคน แบบมันเป็น ทำมาแค่แบบ ทำมาเป็นเซตอะ ทำมาร้อยชุดเองน้อยปะ ขายเอาสังคม โอ้คนดูเยอะจัง ปอเฟยน่ารักเสมอ ตลอดไป ไปกินคนเดียวครับ จริงๆก็ไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่นะ แต่ว่า ให้ประมาณ 60% ท้อง จริงผมกินได้อีกนะ น่าจะอีก3จาน แต่ว่าพอละเบื่อละ สปอยความลับในบทเพลงเหรอ ผมไม่รู้อะไรเลย วันนี้ไลฟ์นานไหมคะเนี่ยเดี๋ยวเช็คบิลเดี๋ยวลงไลฟ์ละ trailer ครบ1 ล้าน ครบแล้วเหรอ trailer บทเพลงครบ1 ล้านแล้วเหรอ จริงปะ ว้าว1 ล้านเมื่อไหร่อ่ะเมื่อกี้เหรอ โอ้สุดยอด1 ล้านนะไวจัง เย่ อยากทำงานกับพี่เติ้ลแล้ว เติ้ลเป็นคนน่ารักอ่ะ เขาแบบมีอะไรให้เราแชร์ พี่เติ้ลเป็นคนแบบ พี่เติ้ลกับแฟนนะครับ มีภาพในหัว คิดแบบเหตุการณ์แบบที่หนึ่งถ้าทำแบบนี้แล้วเป็นอย่างนี้เหตุการณ์ที่สองทำแบบนี้จะออกแบบรูปแบบที่สองอะไรเงี้ย เขามีความแบบ ความเป็นไปได้หลายอย่าง ก็รอไม่ไหวแล้วที่ได้ร่วมงานพี่เติ้ล ส่วนสกายเลต พี่ฝน ก็ไม่เคยทำงานพี่ฝนเหมือนกันก็ตื่นเต้นนะครับ ทั้งพี่เติ้ลแล้วก็พี่ฝนน่าจะทำให้ ทักษะทางการแสดงของผมไปอีกระดับ เพราะว่า ปีนี้ค่อนข้างหนักสำหรับผมนะ หมายถึงว่าบทที่ได้มันท้าทาย ถ้าทำได้ก็เก่งแค่นั้น ก็ work hard กับมันไป เพราะมันคือสิ่งที่เราชอบอะเนาะ ถ้วยเดี๋ยว ก็ จะทำให้เต็มที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง part แสดง อะไรก็ตาม เราจะไปกันให้สุด เราจะแบบว่า ไม่ให้มีอะไรมาค้างคาใจ น่าจะมัน
เออความยาวข้างบนเป็นเสื้อเชิ้ตไงเสื้อเชิ้ต
น่าจะแบบ ถ่ายกันให้บ้าไปเลย ซีรีส์อะ ปีนี้2เรื่อง มัน ถ่ายกันให้บ้าไปเลยปีนี้ ทำงานกันให้มันไปเลย เอาให้แบบสุด ก็ดีเหมือนกัน ท้าทายตัวเองดิ เติมความต้องการในใจ อยากได้ความ ท้าทายใหม่ๆ ก็เป็นกำลังใจให้ ฟอนด้วยนะครับ กินแซ่บ แต่ยังหิวอยู่เลย หมดทุกอย่างแล้ว แต่ว่าขี้เกียจกินแล้ว เดี๋ยวบอกเขาเก็บตังค์ก่อน <coughs> ลุยครับปีนี้มัน พี่ครับเดี๋ยวเก็บตังค์เลยครับพี่ ไปนะครับทุกคนไว้เจอกันอิ่มไหมเฉยๆกินอีก